สวัสดีครับ ผมพ่อมด JK นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมา คุยถึงเรื่อง ลูกสาวคนโตของผมนะครับ ก็คือน้องเบน ก็ตามหัวข้อเลยนะครับ น้องเบนทำงาน อะไรนะครับ ได้ทำงานได้อย่างไรนะฮะ ก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณก่อนเลยนะครับ เจ้าของร้าน ที่น้องเบนทำอยู่นะครับ ที่เปิดโอกาสให้น้องเบนได้ทำงาน นะฮะแล้วก็ ร้านนี้นะครับก็คือเป็นร้านอาหารไทย นะครับที่อยู่ในเมืองเฟิร์นเดลที่ผมอาศัยอยู่นะครับ เป็นร้านอาหารไทยร้านเดียว นะฮะแต่ถ้าไปไปในตัวเมืองก็มีอีกหลายร้านนะครับ แต่ว่าที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยคือมีมีเพียงแค่ร้านเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นร้านแถวบ้าน และร้านนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ แม่ผมอะเคยทำอยู่ที่ร้านนี้ ก่อนที่ผมจะบินมานะครับ ช่วงนั้น ก็คือแล้วแม่เขาได้ลาออก ได้ลาออกแล้วบินกลับไทย นะครับ ตอนนั้นยายป่วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพวกผมเนี่ยกำลังจะได้บินมาแม่ก็เลย ลาออกจากตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะกลับไปดูแลยายให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ กลับไปจัดการเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องการเดินทางของพวกผม นะพอหลังจากนั้นพอพวกผมได้มาแล้วเนี่ยแม่ก็ไม่ได้ทำร้านนั้นต่อนะครับ นะก็คือแม่อยู่บ้าน นะเป็นแม่บ้านคอยดูแลพวกผมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ นะฮะแล้วก็พอไม่นานนะครับน้องแบมเนี่ย ได้ไปทำกับที่ร้านนี้นะครับร้านรักไทย นะฮะก็ทำเป็นพาร์ทไทม์ นะครับทำเพียงแค่วันศุกร์ทำเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ จะเป็นช่วงเย็น รู้สึกจะสี่โมง สี่โมงเย็นยันประมาณสองสามทุ่ม นะเพราะว่าวันศุกร์คนค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ และพอหลังจากที่น้องเบนได้มา ได้ประมาณ หนึ่งเดือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นจังหวะที่พี่เอ๋ที่ทำงานอยู่ที่ร้านนั้น นะฮะ จะ ลากลับไทยนะครับช่วงปลายปี แล้วทางเจ้าของร้านเนี่ย ก็เลยเอ่ยปาก ชวน น้องเบน ให้ไปทำงานกับเขา นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้โอกาสในวันนั้น คือผมอะ พอทางเจ้าของร้านพูดมาแบบนี้คือจะให้ทำเต็มวันเลย คือเหมือนวันแรกถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนน้องแบมไปพร้อมกับน้องเบนก่อน ไปช่วยทำ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปประมาณช่วงเย็นนี่แหละ ไปช่วยทำแล้วพอวันนั้นเป็นวันศุกร์ที่ร้านหยุดหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วพอผมไปรับเนี่ยผมว่าเข้าไปคุยน้องเบนเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วทางเจ้าของร้านเขาก็พูดเลยว่า เดี๋ยวจะให้น้องเบนนะทำเต็มวันไปเลย เริ่มงานวันจันทร์เลย นะฮะคือผมก็คือผมยังไม่ได้ถามลูกเลยนะยังไม่ได้ถามลูกสักคำเลย ด้วยความดีใจของเรา ผมตอบโอเคไปเลยคือ ตอบตกลงไปเลยนะตอนนั้นนะครับ แต่ก็ตอนนั้นรู้สึกผิดนะยังไม่ได้ถามลูกสักคำเลยนะฮะแต่ว่า คือเราดีใจ พอหลังจากที่รับลูกเสร็จระหว่างทางกลับบ้านเราก็ถามลูกนะครับว่า น้องเบนทำงานเป็นยังไงบ้างหนูโอเคไหม นะครับ เขาบอกโอเคนะฮะเขาบอกเขาทำได้ ไม่มีไม่ติดขัดอะไรนะครับ ผมก็เอาโอเคก็คือ คือคือถ้าเขาไม่ไหวเนี่ยคือเราก็ไม่อยาก ไม่อยากให้เขารู้สึกอึดอัด นะฮะพอเขาตอบโอเคก็คืออ้าวโอเคก็คือวันจันทร์เนี่ยกลับไปเริ่มงานได้ นะครับ และในการทำงานอ ของน้องเบนช่วงแรกๆนะครับ อ่าขอพูดถึงเรื่องการทำงานของน้องเบนก่อนจริงๆแล้วน้องเบนเนี่ย ทำงานที่ร้านนี้ ขอโทษนะครับที่ทำงานที่ร้านเนี้ยก็คือ หน้าที่ของน้องเบนทำเกี่ยวกับแกงทำแกงนะครับแล้วก็ช่วยหั่นของหั่นผัก ทำนู่นนี่นั่นนะครับเก็บของล้างหลังร้านจะปิด หลังร้านปิดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับหน้าที่ของน้องเบน ช่วงแรกที่น้องเบนมาทำงานนะครับก็คือต้องให้ น้องแบมเนี่ย คือโดยปกติที่แบมไปทำงานเองนะครับหรือแบมออกไปเรียนเองเนี่ยแบมจะเดินจากบ้านหลังเนี้ยเดินออกไป ประมาณหนึ่งกิโลเพื่อที่จะไปป้ายรถเมล์ นะครับ และน้องแบมก็ขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียน หรือวันศุกร์น้องแบมก็ขึ้นรถเมล์ไปทำงาน แล้วในวันจันทร์เนี่ย น้องแบมก็ พาพี่เบนเนี่ยไป เดินไปขึ้นรถเมล์กันขึ้นรถเมล์แล้วก็ ไปส่งพี่เบนคือ drop พี่เบนให้พี่เบนลงป้ายรถเมล์หน้าร้านรักไทย แล้วน้องแบมก็ไปเรียน นะครับคือเป็นอยู่อย่างเงี้ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ นะครับจน น้องเบนเนี่ย โอเคแล้วน้องเบนรู้สึกว่าน้องเบนเนี่ย สามารถไปเองได้แล้วนะครับคือสิ่งที่น้องเบนกังวลก็คือ น้องเบนเนี่ยยังไม่มีเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับน้องเบนก็กลัวว่าเกิดมันมีอะไรระหว่างระหว่างเขานั่งรถเมล์ไปร้านเนี่ย เขาจะติดต่อคนอื่นได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็คือสิ่งที่น้องเบนกังวลอยู่แต่ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับขึ้นรถเมล์ที่นี่มันก็ ขึ้นง่าย นะฮะก็ คือณตอนเนี้ยน้องเบน สามารถ ไปทำงานเองได้นะครับแต่ว่า ในตอนเลิกงานนะครับผมมาเลิกงานห้าโมงครึ่งทุกวันนะครับ ผมก็จะไป กลับมาบ้านแล้วก็ไปรอรับลูกตอนสองทุ่ม ในทุกๆวันที่ลูกๆทำงาน นะฮะก็ ผมก็ถามเขา เรื่อยๆนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับในการทำงานนะครับเขาก็บอกว่าเขาโอเค นะฮะเขา แฮปปี้ดีนะครับ ทุกๆคนที่ร้าน เขาก็ เอ็นดูนะฮะก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับที่ร้านนี้นะครับทุกคนใจดีมาก นะครับส่วนพี่เอ๋เนี่ยก็คือสอนงานน้องเบนก่อนนะก่อนที่เขาจะบินกลับบินไปเมืองไทย พี่เอ๋เนี่ย ผมก็เคยทำงานกับเขานะครับตอนที่ผมมาอยู่อเมริกาใหม่ๆแรกๆเลยแล้วผมไปทำงานร้านอาหารไทย ก็ได้พี่เอ๋เนี่ยนะครับคอยแนะนำนะครับคอย สอนงาน นะฮะแล้วก็ ตอนนี้ ก็คือ เบนน้องเบนนะครับไปทำงานเองได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย ที่แม่เขาวางแผนไว้ก็คือแม่จะให้น้องเบนเนี่ย ไปทำงานกับเขานะครับที่โรงงานผลิตชีสเค้กนะฮะเดี๋ยวเขาจะก็คือเขาจะแวะมารับเวลาเลิกงานกับเขาก็แวะมาส่งนะครับเพราะว่าบ้านแม่กับบ้านผมอยู่ไม่ไกลกัน ก็ แต่ว่าทางนั้นเนี่ยเขายังไม่เรียกยังไม่เรียกนะครับก็เนื่องด้วยน้องเบนก็ยังไม่มี ยังไม่ได้ ยังไม่มีบัตรประชาชนยังไม่ได้ หมายเลข โซเชียลนะครับ แล้วก็ทางนู้นก็ยังไม่ไม่เรียกอีกเหมือนกัน นะฮะ พอทางนี้ คือ เปิดโอกาสนะครับผมก็รีบคว้าเลยนะครับรีบคว้าไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะ ก่อนที่จะเสียโอกาส คืออย่างของแม่เนี่ยมันของแม่ที่แม่วางแผนไว้เนี่ยคือเป็นเรื่องของอนาคต นะครับ ผมไม่รอนะฮะ ถึงเวลานั้นค่อยว่ากัน นะครับ หรือถ้าผมปฏิเสธวันนั้นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าน้องเบนเนี่ย จะได้งานทำหรือเปล่า ในการหางานที่นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ และอย่างน้องเบนเนี่ย ไม่เป็นภาษานะครับ สมมุติว่าไปสมัครงานร้านอาหารไทยก็จริง ก็ใช่ว่าเขาจะเรียกทำ ทุกร้านหรือว่าเรียกน้องเบนไปทำงาน เพราะว่าน้องเบนไม่มีประสบการณ์นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะยาก นะสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ถามถึงน้องเบนนะครับ เอฟ ซี ที่คอยติดตามพวกเราอยู่ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือ เจ้าของร้านอาหารรักไทย นะครับ ขอบคุณ ทุกๆคนที่อยู่ในร้านรักไทย ขอบคุณ แม่นะครับยายหนู AK ที่ เดินเรื่องทำเรื่องนะครับให้ พวกผม ให้ผมให้น้องชายให้หลานให้ลูกๆได้มาอยู่ณจุดจุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ